ครับ ก็หลังจากที่เราได้รู้เบื้องต้นของโปรแกรมมาแล้วนะครับ เราจะมาเรียนรู้ตัว property นะครับ หรือว่าตัว ส่วนประกอบที่เหลือของตัวโปรแกรมนะครับ โดย เราจะมาทำการเปลี่ยนชื่อ ตรง หัวโปรแกรมนะครับเนี่ยครับ ก็ ตอนนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนไปแล้ว เดี๋ยวก็เปลี่ยนใหม่ซึ่งเราสามารถใช้ชื่อเป็นชื่อภาษาไทยได้นะครับ โปรแกรม A แล้วกันอ่ะ A อ่ะเมื่อเราเปลี่ยนตรงด้านซ้ายนะครับเนี่ยครับ ตรงด้านขวาก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยนะครับ ก็จะเป็นภาษาไทยอย่างนี้ ซึ่งเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนตัวไอคอนด้วยก็ได้นะครับ โดยที่มาตรงแท็บที่ว่า ไอคอนแล้วก็กดตรงจุด 3 จุดครับ นะครับ แล้วก็เลือก import รูปมานะครับ ในส่วนนี้ผมได้ทำการโหลดรูปแล้วก็แปลงไฟล์ไว้แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวผมจะ พาทำนะครับ ซึ่ง ก็คือเราก็หารูปที่ต้องการก่อนนะครับ เป็นรูปการ์ตูนรูปอะไรก็ได้ครับนะครับ ก็ หารูปมานะครับ ก็เลือกมาแล้วก็ โหลดมานะครับ หลังจากที่เราได้รูปแล้วนะครับ ก็ ทำการ เข้าตัวเว็บไซต์นี้นะครับ ก็เขียนว่า convert to ICO ก็คือ เว็บที่แปลงไฟล์เป็นให้มันเป็นไฟล์ไอคอนนะครับ นี่ครับ เป็นตัวเว็บไซต์นี้นะครับ ก็เขาจะให้เราเลือก ตัวไฟล์นะครับเนี่ยแล้วก็เลือกไฟล์ที่เราโหลดมานะครับ แล้วก็กด convert ได้เลยครับ หลังจากนั้นพอเราได้แล้วใช่ไหมครับ ก็ เราก็มากด import แล้วก็เลือกไฟล์ที่เป็นนามสกุล .ico นะครับ ซึ่งเป็นนามสกุลของไอคอน กด double click เนี่ยครับ ก็รูปก็จะมาโชว์ รูปที่เราเลือกก็จะมาโชว์ด้านซ้ายนะครับ เอ้ย ตรงของด้านขวาขอบรูปนะครับ <coughs> แล้วก็กดโอเคครับเนี่ยครับ ตรงตัวไอคอนนะครับของเรานะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เป็นรูปใหม่ที่เราเลือกนะครับ ลองกด run ดูนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ตัวโปรแกรมของเรานะครับ ก็ จะมีชื่อว่าโปรแกรม A แล้วก็มี ไอคอนนะครับ ที่เราเพิ่งได้เปลี่ยนไปครับผม